สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับวายวายค่ะ ในช่องวายวายสาวสวยนะคะ ทุกคนค่ะ นางก็ออกมานาค่ะ มื้อนั้นนะคะ ที่นางถ่ายไปเนาะ มื้อที่ว่าฝนตกแล้วนางหลบอยู่เถียงนะคะ น้ำนี่เต็มเลยนะคะ หลังจากมื้อนั้นค่ะ ฝนก็บ่ตกอีกเลยนะคะ บ่มีน้ำเลยค่ะ ไม่มีน้ำขังเลยนะคะ หลังจากวันที่นางมาหลบฝนอยู่ตรงเถียงเนี้ย นางมาหลบฝนอยู่ตรงเถียงนี่นะคะ คลิปนั้นคนเบิ่งหลายหลายนะคะ ทุกคน สองพันแปดค่ะ นะคะ หลายมากๆเลยนะคะ ปกตินี่ บ่ถึงร้อยหรือร้อยหรือสองร้อยนะคะ คนที่จะมาเบิ่งคลิปนางนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามื้อนั้นนะคะ ที่นางหลบฝนอยู่นี่ คนมาเบิ่งตั้งสองพันแปดค่ะ มื้อนี้ลมลมนะคะ ลมค่ะ ตอนเก้าโมงเช้านะคะ ดูค่ะ นี่แหละค่ะ มื้อนั้นที่นางมาหลบอยู่ตรงนี้นะคะ นางมาหลบอยู่นี่ค่ะ แต่เขาทำแล้วนะคะ น้องชายของนางนะคะ มาทำเถียงแล้วค่ะ นะคะ เพราะมื้อนั้นมันยังเป็นรูอยู่นะคะ เทิงๆนะคะ ถ้าเขาไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านะคะ สักคลิปที่นางมาหลบฝนอยู่นี่นะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นเลยค่ะว่าหลังคานะคะ เป็นรูนะคะ ทุกคน หลังคาเป็นรูค่ะ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ฟืนค่ะ ที่ตัดไว้นะคะ ฟืนนะคะ และนางสิพาไปเบิ่งนาของน้านะคะ ทุกคน อันนี้นาของนางค่ะนะคะ ที่แม่นางเฮ็ดเนาะ ก็บ่ค่อยงามปานใดนะคะ น่าจะทันได้หว่านปุ๋ยนะคะ เนาะ เดี๋ยวนาของน้านะคะ นาของน้าจะลงไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนางจะพาย่างไปค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ เมื่อวานนางไม่ได้ออกมานะคะ เมื่อวานวันหยุดนางนะคะ นางเข้ากะกลางคืนค่ะ เมื่อวานวันหยุดนางก็นอนนะคะ เพราะว่านางอยู่กะกลางคืน ออกกะเช้ามานางก็ต้องนอนนะคะ ออกมาตอนเช้านะคะ เพราะว่าอยู่กลางคืนทั้งคืน แล้วก็ โละ พอออกเช้ามานางก็ นางก็นอนนะคะ เพราะนางเข้ากะกลางคืน อันนั้นคือสระบัวนะคะทุกคน ใบบัวกำลังเกิดเลยนะคะ บัวหลวงนะคะ บัวหลวงค่ะ ไปนะคะ ไปทางนี้ค่ะ แสงตะเว็นจ้า น้องยืนกั้นน้ำตาหลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว เดินไปค่ะ นาของน้าที่ว่า แม่นางมาหว่านข้าวนะคะ คลิปก่อนหน้านั้นอีกค่ะ ที่หว่านแบบว่าทันได้ไถน่ะค่ะ หว่านหว่านหว่านแล้วรถไถก็มาไถกลบนะคะ คลิปก่อนหน้านั้นอีกนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าสิงามขนาดใดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นป่ายูคานะคะ ที่ของยายนะคะทุกคน ที่ของแม่ใหญ่ค่ะ ตรงนั้นก็ที่ของแม่ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็ที่ของแม่ใหญ่ค่ะ มันติดกันเลยค่ะนะคะ มันเป็นสองแปลงค่ะ ตรงนี้เป็นนามูลของยาย แต่ตรงเมื่อกี้ที่นางถ่ายตรงนาของนาง ตรงนาข้าวของนาง อันนั้นเป็นนาที่ยายซื้อนะคะ ซื้อนานแล้ว สมัยแบบยังเป็นสาวอยู่นะคะ สมัยนู้นก็ซื้อไม่เท่าไหร่นะคะ สมัยเงินสลึงอะค่ะ ตรงนู้นติดกันนะคะนะ ยาย ยายซื้อนาติดกันเลยนะคะ ติดกันกับนามูลนี่แหละนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ข้าวของน้าค่ะ ข้าวของน้า บ่ได้ บ่ได้ไปถึงพู้นนะคะ บ่ได้ไปสุดนะคะ ตรงพู้นเป็นนาของน้อง น้องของยายนะคะ ตรงนู้น นาของน้าจะ จะถึงแค่ตรง ตรง ตรงต้นยูคานั่นแหละนะคะ ป่ายูคาสุดตรงนั้นก็คือนาถึงแค่ตรงนั้นค่ะ แต่ว่ายาวขึ้นไปข้างบนนะคะ ยาวขึ้นไปข้างบนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ของญาตินะคะ เป็นของลูกของตาของน้องยายนั่นแหละ งงไหมคะ เป็นลูกของตาที่ว่าเป็นน้องยายนั่นแหละนะคะ นี่ก็นาเพิ่นค่ะ นี่นะคะ อุ๊ย ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยค่ะ อันนี้น่ะของเพิ่นนะคะ ของเพิ่น ของเพิ่นสวยสวยค่ะ ของน้า ของน้านาง <chuckles> บ่ค่อยงามปานใดนะคะ บ่ค่อยเกิดค่ะ บ่ค่อยเกิด นี่ค่ะ บ่ค่อยเกิดนะคะ กะหม้องเกิดหม้องบ่เนาะ แต่ว่าฝั่งทางนี้ค่ะมีน้ำขังด้วยนะคะ มีน้ำขังด้วย แล้วก็สวยด้วยสม่ำเสมอกันเลยค่ะนะคะ เพิ่นก็อยู่พุ่นนะคะ เพิ่นก็อยู่พุ่นค่ะ ก็เป็นน้านะคะ เป็นน้าเนาะ ก็อยู่นู่นนะคะ นางก็มาถ่ายอยู่นี่นะคะ ไปดูค่ะ เดินขึ้นไปนะคะ เพิ่นก็สิงงเนาะ <chuckles> ว่ามาเฮ็ดหยังเนาะ <chuckles> ก็มาถ่ายซื่อๆนี่แหละค่ะ นางก็จับกล้อง มาถ่ายให้ดูนะคะ อุ๊ย ลมลมค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็แดดแดดนะคะ แดดดีดีค่ะ อุ๊ย ลมลม เสียงลมอาจจะแห้งไปนะคะ เสียงลมอาจจะดังมากนะคะ อู้เบิ่งค่ะ สังเกตดู ดูข้าวด้วยนะคะ ลมดีค่ะ ลมดีนะคะ เดินไปค่ะ อุ๊ย เบิ่งลมค่ะ ลมแรงอีหลีนะคะ เป็นตาเอาเปลมาผูกนะคะ เก้าโมงเช้าค่ะ ป๊าด คือเย็นคักแท้คะทุกคนค่ะ นั่งเย็นคักค่ะ เย็นอีหลี โอ้ย เสียงลมอาจจะดังไปนะคะ นางจะต้องเว้าให้ดังขึ้นนะคะ ลมเย็นค่ะ โอ้ย ตรงนี้ฮ่มยูคานะคะ ร่มยูคาค่ะ ยูคาต้นใหญ่นะคะ ร่มอีหลีค่ะ เบิ่งข้าวค่ะ ฝั่งนี้ของน้านะคะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งของน้าก่อนค่ะ คือจั่งคน คือจั่งคนหัวล้านนี่แหละนะคะ แต่ว่าเบิ่งของญาตินะคะ อุ๊ย เบิ่งค่ะ เบิ่งนะคะ คืองามแท้คะของเพิ่นเนาะ แล้วก็มีน้ำขังด้วยนะคะ มีน้ำด้วยค่ะ นี่ก็สระน้ำนะคะ สระน้ำค่ะ สังเกตดูสิคะ หญ้าปลิวไสวเลยค่ะ มันลมแรงนะคะ ลมแรงแรง นางต้องข้ามไปนะคะ นางสิกระโดดข้ามไปนะคะทุกคน ปึ๊บ เบิ่งค่ะ โอ้ย คือจั่งบ่งามแท้คะทุกคนค่ะ ของน้านะคะ เบิ่งค่ะของน้า อุ๊ย เบิ่งของข้างๆนะคะ <chuckles> ดูนะคะ ของเพิ่นคืองามแท้คะ เบิ่งค่ะ งามอีหลีนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ เพิ่นกำลังหว่านหยังอยู่นะคะ น่าจะหว่านปุ๋ยหรือเปล่า หรือหว่านข้าวนางก็บ่รู้นะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ลมดีอีหลีค่ะทุกคนค่ะ ลมนะคะ ลม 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 สวยงามมากเลยนะคะ เดินไปนะคะ แต่ว่าของนา นาของน้านาง คือจั่งมาหว่านใหม่เหรอคะ เห็นเม็ดข้าวบ่คะทุกคนค่ะ มาหว่านใหม่หรือมันบ่เกิดนางก็บ่รู้นะคะ นี่ค่ะ เม็ดข้าวนะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ ถ้าบ่หว่านใหม่ก็คือมันบ่เกิดนะคะ เนาะ ถ้าหว่านใหม่ เพราะว่าเต็มเลยค่ะทุกคน หว่านบ่คะ นี่ค่ะ มันเต็มเลยนะคะ นางก็บ่รู้นะคะ ว่าหว่านหรือว่าบ่เกิดนะคะ ตรงนี้มีน้ำขังอยู่ค่ะ ลมแรงอีหลีนะคะ ลมแรงแรงค่ะ เสียงลมแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงพู้นก็เป็นเถียงพ่อใหญ่เนาะ เถียงนาค่ะ นะคะ เดิน นางจะเดินไปได้หรือเปล่าคะทุกคน ตรงนี้นะคะ ไปค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ จักสิเกิดบ่เกิดนะคะ เบิ่งค่ะ สองต้นนะคะ ป๊า ลมแรงค่ะนะคะ ออกมาถ่ายให้ดูค่ะ บรรยากาศนะคะ เพิ่นนอนนานะคะทุกคน เพิ่นนอนอยู่นาตลอดค่ะ จะหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหยังก็แล้วแต่นะคะ เพิ่นจะนอนอยู่นาค่ะ อันนี้ก็คือเผือกนะคะ ต้นเผือกค่ะ ปลูกไว้อยู่นะคะเนี่ย ต้นเผือกนะคะ กำลังเกิดค่ะ เพิ่นนอนอยู่นาตลอดนะคะ จะหน้า จะหน้าแล้งหน้าอะไรก็อยู่นาตลอดค่ะ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ตอนเป็นเด็กนาง นางนี่คิดว่า เอ่อ อิหยังนะ คือจั่งปารีสน่ะแหม หอไอเฟล <chuckles> คือจั่งหอไอเฟลน่ะค่ะทุกคน เนาะ เป็นเด็กน้อยก็คิดไปทั่วนั่นล่ะค่ะ หอไอเฟล โอ้ยอีกระปู กระปูก็ตายแดดตายฝนนะคะ กระปูนาคาเกค่ะ กระปูก็ตายน้ำตายแดดนะคะ เนาะ นี่ก็อีกหนึ่งซากค่ะ ซากนี้ทำไมสมบูรณ์จังเลยคะ ซากนี้สมบูรณ์ค่ะกระปู ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ เก็บภาพบรรยากาศไปแค่นี้นะคะ ไปแล้วนะคะ เพราะว่า นางออกมาถ่ายให้เบิ่งเฉยๆค่ะนางบ่ได้มาเฮ็ดหยังนะคะ ตั้งใจออกมาถ่ายให้เบิ่งเลยค่ะเพราะว่า นางต้องกลับไปนอนนะคะ กลับไปนอนค่ะ เพราะตอนเย็น เราต้องไปทำงานนะคะ เราต้องเข้ากลางคืนค่ะเราเป็นสาวกลางคืนนะคะเราทำงานเป็นกะค่ะ ทำงานเป็นกะนะคะ ไม่ใช่กระหรี่นะคะทำงานเป็นกะเข้ากะค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ